หลังจากที่สอบติดแล้วอะค่ะ คือเราจะแบบโล่งมากรู้สึกแบบเฮ้ยเราถึงแล้วนะ คือมันโล่งแบบปลดปล่อยเลยอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มี moment นี้เหมือนกันค่ะ moment ที่ตัวเองสอบติดแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกโล่งมากแบบเราทำได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาววรินทร์ คงเกียรติการ ชื่อเล่นชื่อเอม จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ แปดสิบสอง อยู่ห้องกิฟเลขรุ่นที่ สิบเจ็ด ค่ะ ได้ผ่านการอบรมเข้าค่ายสสวท วิชาเคมีหรือว่าค่ายคัดผู้แทนประเทศค่ายที่ หนึ่ง ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติหรือว่า ที ซี เอช โอ ครั้งที่ สิบหก ค่ะ ได้ที่ หนึ่ง ของประเทศการสอบเข้าสอวนเคมี แล้วก็เป็นคนเดียวในประเทศที่ได้คะแนนเต็มข้อเขียนด้วยค่ะ ได้เหรียญทองแล้วก็ได้ที่ สี่ โลกการแข่งขันโคเปอร์นิคัสโอลิมเปียค่ะ มีการประกวดนางงามนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ได้ Top สี่สิบ Miss Teen Thailand สองพันสิบเก้า ค่ะ ตอนป หก อะค่ะ เอ็มมีก้อนซีสในรังไข่ มากกว่านั้นคือการแพทย์มันยังไม่พัฒนาถึงขั้นที่จะชี้ได้ว่าก้อนที่อยู่ในรังไข่ของเอ็มมันเป็นเนื้อดีหรือว่าเนื้อร้าย ถ้ามันเป็นเนื้อร้ายแล้วเราแค่เลาะมันออกมะเร็งมันจะลามค่ะทำให้เอ็มอาจจะต้องตัดทั้งหมดลูกเอ็มทิ้ง คือตอนนั้นเอ็มรู้สึกที่ว่าทำไมเอ็มถึงโชคร้ายเออถ้าเราได้ช่วยเด็กผู้หญิงเหล่านี้ให้กำลังใจเขา เราเข้าใจนะเราผ่านมา สอบติดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล รอบที่ หนึ่ง โครงการโอลิมปิกวิชาการ แล้วก็ทันตแพทย์จุฬารอบที่ หนึ่ง โครงการโอลิมปิกวิชาการค่ะ รอบที่ หนึ่ง หรือว่ารอบ Portfolio ค่ะ รอบที่ หนึ่ง จะเป็นรอบที่ให้เด็กที่มีผลงานทางวิชาการ หรือว่าทางแต่ละด้านที่มหาลัยต้องการนะคะ ได้ยื่น Portfolio ของตัวเอง เพื่อให้อาจารย์ในมหาลัยพิจารณาเราเข้าไป ซึ่งจะแตกต่างกับรอบที่ สาม เพราะว่ารอบที่ สาม ก็คือจะใช้คะแนนกับการสอบพร้อมกับเด็กทั่วประเทศ ก็จะมี requirements คะแนนบางอย่างเหมือนกันค่ะ อย่างของเอมจะเข้าโครงการโอลิมปิกวิชาการ เอมจะต้องไต่สอวนให้ไปถึงขั้นที่เขากำหนดเอาไว้ค่ะ ถ้าเป็นของโครงการโอลิมปิกวิชาการขั้นต่ำเลยเนี่ยคือจะต้องได้เหรียญทองหรือเหรียญเงินการแข่งขันวิชาอะไรก็ได้ในระดับชาติค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เหรียญทองหรือเหรียญเงิน คุณอาจจะได้ผ่านการอบรมค่ายสสวท หรือค่ายคัดผู้แทนประเทศวิชาอะไรก็ได้ค่ะ เป็นการสัมภาษณ์แบบ เอ็ม เอ็ม ไอ อะค่ะ คือจะเป็นสถานีคล้ายๆแบบกลิ้งเลยค่ะศิริราชจะมี สิบแปด สถานี สถานีละ แปด นาทีค่ะ แต่ละด่านเนี่ยเขาจะมีงานให้ทำ มีคำถามมาให้ตอบ ซึ่งมีวัดครบทุกด้านเลยค่ะ ไอ คิว อี คิว วัดความรู้ทางจริยธรรมทางการแพทย์ ซึ่งโชคดีมากๆเลยค่ะ เอ็มได้เรียนจริยธรรมทางการแพทย์กับที่ทีมหมอแผนแล้ว ก็เลยตอบได้โดยไม่ลังเลเลยค่ะ จริยธรรมทางการแพทย์นี่ต้องมาอยู่แล้วค่ะ ถ้าเรียนเนี่ยเราจะมีหลักการในการตอบ เราจะรู้ว่าแพทย์ที่ดีเนี่ยเขาควรจะเป็นยังไง เขาควรจะมีตรรกะแบบไหน พอเอ็มได้เรียนแล้ว ตอนที่อาจารย์เขายิงคำถามมาค่ะ คือเอ็มรู้สึกเอ็มดีใจมากเลยนะคะ คือเอ็มสามารถเรียบเรียงหลักได้เลยค่ะ ว่าอย่างแรกที่เอ็มต้องคิด ก็คือเอ็มต้องเอาเรื่องนี้มาใช้ในการตอบ ซึ่งมันทำให้แบบเออเราตอบได้ยาวมากขึ้นด้วยค่ะ แบบดูไม่แถเพราะเราเป็นคนมีหลักการค่ะ ซึ่งเอ็มรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ คิดถูกที่เรียนจริยธรรมก่อนจะไปสัมภาษณ์ค่ะ ถ้าอยากได้รอบหนึ่งนะคะและอยากเข้าแพทย์อินเตอร์น้องๆก็ต้องเข้าไปดูในประกาศของมหาวิทยาลัยนั้นๆว่าเขาต้องการคะแนนอะไรบ้างใช้คะแนนเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ต้องสอบให้ได้คะแนนตามที่เขากำหนดแต่ถ้าอยากเข้าโครงการโอลิมปิกวิชาการแต่ละมหาลัยก็จะมีกำหนดไว้เหมือนกันค่ะของแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหรือว่าของทันตจุฬาจะต้องการเด็กที่สอบได้เหรียญทองหรือเหรียญเงินการแข่งขันโอลิมปิกระดับชาติหรือไม่ก็ผ่านการอบรมคัดเลือกว่าค่ายสสวทวิชาใดๆก็ได้ค่ายหนึ่งค่ะน้องๆก็ควรจะไต่ระดับให้ได้ถึง requirement ถ้าน้องๆอยากเข้าแพทย์และมากกว่านั้นคือการเก็บพอร์ตค่ะ Portfolio ไม่ได้รอบ portfolio เนี่ยไม่ได้ต้องการคนเก่งเขาต้องการคนที่เก่งหลากหลายด้าน อย่างเช่นเอมอะค่ะจะทำทั้งวิชาการจิตอาสาแล้วก็ด้านวงการบันเทิงแล้วก็รวมถึงภาวะการเป็นผู้นำด้วยค่ะที่อยากบอกก็คือพอร์ตเนี่ยต้องหลากหลายนะคะอย่าแบบเก่งแค่วิชาการอย่างเดียวคือมันก็มีมาแล้วค่ะที่เก่งแค่วิชาการแต่ว่าไม่มีด้านอื่นเลยก็คือก็ไม่ติดเหมือนกันค่ะอย่างที่บอกไปว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันมันไม่แน่นอนเลยค่ะเราไม่รู้ว่าอาจารย์ที่คัดเลือกเราเขาจะชอบเราไหมเราจะถูกชะตากับเขาหรือเปล่าทุกคนเนี่ยค่ะที่สอบรอบหนึ่งก็จะมีการเตรียมตัวสอบรอบสามเอาไว้ซึ่งเอ็มเรียนสอบรอบสามก็คือในตอนม สี่อะค่ะเอ็มจะเก็บเนื้อหาม สี่ ม ห้า ม หกเท่าที่ได้เอ็มจะเก็บวิชาที่เอ็มถนัดที่สุดก่อนค่ะอย่างเอ็มเป็นคนที่ชอบวิชาเคมีมากแล้วก็เอ็มอยู่ค่ายเคมีมาซึ่งค่ายเคมีเนี่ยก็คือสอนจนจบม หกไปแล้วก็คือม สี่เนี่ยเอ็มจะจบม หกของวิชาเคมีไปเรียบร้อยแล้วแต่ในวิชาอื่นๆเนี่ยเอ็มก็จะพยายามเก็บไปเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นฟิสิกส์กับชีวะนี่ก็คือเอ็มก็จะเก็บของม ห้าไปด้วยเลยค่ะในส่วนของม ห้าก็คือเอ็มจะทบทวนเนื้อหาให้จนจบม หกเลยค่ะพูดง่ายๆคือเอ็มจะเก็บเนื้อหาจนถึงม หกไว้ตั้งแต่ตอนม ห้าเลยค่ะ แล้วก็ พอถึงช่วงเวลาม หกใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเรียนไปแล้วมันก็ต้องมีลืมม หกในช่วงแรกๆอะค่ะเอ็มก็จะทวนเนื้อหาทั้งหมดเลยแล้วก็จะเริ่มเข้าตะลุยโจทย์แล้วก็จะเริ่มเรียนพิเศษให้เกี่ยวกับการตะลุยโจทย์ให้หนักที่สุดเลยค่ะเพื่อความแม่นยำของเราเองค่ะ ก็เอ็มเข้าใจเลยค่ะว่าการที่อยากเป็นหมอการที่เราจะสอบติดหมอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่มีการแข่งขันสูงมากค่ะก็เอ็มเข้าใจในความเครียดที่ต้องอ่านหนังสือเพื่อให้ตัวเองได้คณะที่หวังเอาไว้ค่ะก็อยากบอกทุกคนว่าถ้าเหนื่อยเนี่ยก็พักได้นะคะแต่ว่าอย่าลืมวางแผนให้ดีที่สุดค่ะเริ่มอ่านตั้งแต่เนิ่นๆไว้ค่ะอย่าพยายามให้อย่าพยายามแบบให้ไฟมันลนก้นแล้วถึงจะอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะคือเอ็มเข้าใจเลยเอ็มผ่านแล้วว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่เครียดมากค่ะคือการอ่านหนังสือสอบเข้าหมออะค่ะบางคนเขาจะเครียดไม่รู้ตัวค่ะเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้เครียดเลยแต่ความจริงคือเขาเครียดนะคะคือตอนแรกเอ็มก็คิดเหมือนกันว่าเอ็มไม่เครียดเลยแต่ว่าพอเอ็มหลังจากที่เอ็มติดรอบหนึ่งแล้วอะค่ะเอ็มถึงรู้ว่าที่เอ็มที่ผ่านมาตลอดคือเอ็มเครียดแต่เอ็มไม่รู้ตัวแล้วหลังจากที่สอบติดแล้วอะค่ะคือเราจะแบบโล่งมากรู้สึกแบบเฮ้ยเราถึงแล้วนะคือมันโล่งแบบปลดปล่อยเลยอะค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มี moment นี้เหมือนกันค่ะ moment ที่ตัวเองสอบติดแล้วแล้วก็มีความรู้สึกโล่งมากแบบเราทำได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะก็สู้ๆนะคะ ตอนนี้เอ็มสอนรับสอนวิชาเคมีค่ะรับสอนทั้งมปลาย ไอ เจ เอส โอ สอวน ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเอ็มก็รับสอนนะคะเพราะเอ็มก็ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะก็ติดต่อเรียนเคมีกับเอ็มได้เลยค่ะทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอ ไอ เอ็ม ดับเบิลยู เจ หรือว่า Instagram เอ ไอ เอ็ม ดับเบิลยู เจ ค่ะ